หรือ หรือจะให้วิ่งอีกสี่ร้อยกิโลเมตรก็ยังง่ายกว่าพูดตรงนี้ฮะ ก็หลายๆคนคงรู้ว่า จริงๆผมเป็นคนสุพรรณ แต่สองปีที่แล้วได้มาอยู่ที่บางสะพานเป็นชาวบางสะพานกับเขาด้วยเหมือนกัน จาก จากความคิดบ้าๆของเด็กบ้าๆคนหนึ่ง ที่นั่งคิดคนเดียวอยู่ที่บ้าน ว่าอยากจะทำยังไงดี อยากจะหาสตังค์เยอะๆมาให้โรงพยาบาลที่บางสะพาน อยากจะหาเยอะๆมาให้ซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ขาดแคลน อยากจะหาเยอะๆมาเป็นกำลังใจ ให้คุณหมอนางพยาบาล ที่ทุ่มเทเสียสละอยู่ที่นี่แทนที่จะไป เอาเงินเยอะๆอยู่ที่กรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆทำยังไงดี สุดท้าย เอาตัวเองเป็นต้นทุน วิ่ง เรี่ยรายเงิน จากคนไทยใจดีทั่วประเทศ คิดว่า อยากจะได้สัก
มือสั่นเหมือนกัน
ในใจตอนแรกสี่ห้าล้านเราก็โอเคแล้ว ทำเงียบๆทำคนเดียว ไม่อยากเด่นไม่อยากดังอะไร แต่สุดท้ายมีพี่ชายผมคนหนึ่งที่ทำอยู่ อ พอเอ่ยนามพี่ปิงปองที่อเดนะฮะ ไปปรึกษาเขาเรื่องอยากจะช่วยให้เขาโปรโมทให้หน่อย อยากให้ลงข่าวให้หน่อย เขาบอกว่า ถ้าจะทำทั้งที ถ้าจะลงแรงขนาดนี้ทั้งที ทำไมไม่ทำให้มัน บอกประชาชนทั่วไปให้เขาได้รับรู้ทั่วกัน สุดท้ายถ้าคนรู้เยอะได้ช่วยกันเยอะๆจะได้มีเงินเยอะๆมาช่วย โรงพยาบาลที่บางสะพาน ตอนแรกผมกลัวฮะว่าจะโดน เขาหาว่า อยากจะเด่นอยากจะดัง อยากจะทำดีเอาหน้าผมไม่อยากเด่นอยากดังอะไรแล้วครับ ผมจะไปเที่ยวไหนผมจะไปสบายที่ไหนก็ได้ แต่ผมอยากทำ เพื่อทุกคนที่บางสะพานจริงๆผมได้ไปเห็น ผมได้ไปรู้ผมได้ไปเห็นข้างในที่มันขาดแคลนเยอะ ผมไม่อยากรู้คนเดียวฮะ ผมอยากให้คนอื่นได้รู้ด้วย ผมอยากให้คนอื่นได้เห็นด้วย ผมอยากใช้เสียงเล็กๆของผมที่มีให้เป็นประโยชน์ พอผมรู้แล้วผมอยากบอกต่อ ถ้าผมไม่บอกต่อถ้าผมอยู่เฉยๆผมจะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ ผมจะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เพราะพี่น้องทุกคน ดูแลผมมาตลอดสิบสี่ปีที่ผมร้องเพลงมา พี่น้องทุกคนสร้างผมมา ถ้าผมรู้ปัญหาและผมอยู่เฉยกับปัญหาผมจะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ ผมเลือกที่จะบอกต่อให้ไกลที่สุดเสียงดังที่สุด บอกต่อปัญหานี้ ที่ไม่ได้เป็นที่โรงพยาบาลที่บางสะพานที่เดียว แต่เป็นปัญหาสำหรับโรงพยาบาลที่ทั่วทั้งประเทศไทยของรัฐบาลทั่วประเทศโรงพยาบาลรัฐมีความขาดแคลนเช่นเดียวกันนี้ เราอยากจะทำโครงการนี้เพื่อนำร่องเพื่อเป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับใครหลายๆคน ที่อยู่ต่างจังหวัดมีใครหลายคนถามผมว่าทำไมไม่ทำให้โรงพยาบาลอื่นบ้าง ผมตัวเล็กแค่นี้ฮะ หุ่นก็เหมือนขี้ยาที่เขาว่ากัน ใครว่าผมขี้ยามาวิ่งกับผมไหม ผมเป็นไอ้ขี้ยาตัวเล็กๆผมทำได้แค่โรงพยาบาลเดียว ผมอยากให้ทุกคน มองผม ไม่ใช่มองที่ผม มองเห็นปัญหาที่ผมสื่อ มองเห็นปัญหา ที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกัน ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของใครผม ผมบอกเลยไม่ใช่ปัญหาของรัฐบาลไม่ใช่ปัญหาของคนรวยๆไม่ใช่ปัญหาของใครที่จะต้องมาเอาเงินแสนเงินล้าน มาบริจาคอยู่ประจำ สุดท้ายมันเป็นปัญหาของพวกเราทุกคนที่ซ่อนอยู่ ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาที่มีเสียงดังโครมครามให้ทุกคนได้ไปช่วยกันในทีเดียว ปัญหานี้ มันซ่อนอยู่มันเรื้อรัง ตอนห้าขวบผมอยู่สุพรรณฮะ ผมก็เห็นแบบนี้ ตอนอายุตอนนี้สามสิบเจ็ดขวบ อย่านึกว่าสิบแปดฮะสามเจ็ดแล้วครับผม <laughs> สามสิบเจ็ดขวบ ก็เห็นเหมือนเดิมเหมือนตอนห้าขวบ แต่ได้รู้ลึกขึ้นด้วยซ้ำว่า มันขาดแคลนมากกว่าที่เราเห็นข้างหน้ามากนะ สุดท้าย อยากให้คนไทยทั่วประเทศได้รู้ปัญหานี้เช่นเดียวกันแล้วลงมือช่วยเหลือกันคนละห้าสิบห้าบาทสิบบาทถ้ารู้กันล้านคนก็ห้าล้านสิบล้านถ้ารู้กันสิบล้านคนก็ห้าสิบล้านร้อยล้าน ช่วยชีวิตคนได้ล้านคนต่อชีวิตคนได้อีกล้านหลายล้านคน ช่วยหัวหน้าครอบครัวได้คนหนึ่งได้ไปเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพต่ออีกสามคนได้ อยากให้สื่อว่าพวกเราที่มีน้อย ก็ช่วยกันได้ ใช้จำนวนที่เรามีมากเป็นตัวตั้ง หกสิบล้านเป็นตัวตั้ง คนละห้าบาทสิบบาท ต่อเดือนเป็นยังไง ช่วยโรงพยาบาลที่ขาดแคลนต่อเดือนเป็นยังไง ห้าบาทสิบบาทเดือดร้อนไหมต่อเดือน นั่นแหละครับที่ผมกำลังสื่อสารฮะ ช่วยชีวิตช่วยคนไทยด้วยกัน ในองค์รวม และประเทศเราจะดีขึ้นเป็นลำดับขอบคุณบางสะพาน ที่บันดาลใจผมให้ทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น ขอบคุณ คุณหมอเชิดชัยท่านผู้ว่าที่อำนวยความสะดวกให้ผมทำสิ่งเหล่านี้ให้เด็กบ้าๆคนนี้ได้วิ่ง สี่ร้อย กิโลเมตรนำเงิน หกสิบสาม ล้านบาทจากคนไทยทั่วประเทศมามอบให้ทุกคนในวันนี้ ขอบคุณคนไทยทั่วประเทศที่ได้ยินเสียงผมตอนนี้อยู่ ทำให้ผมคิดว่าตอนแรกที่ผมจะนำเงินแค่ สี่ห้า ล้านมามอบให้ ขอโทษละกันที่ดูถูกน้ำใจคนไทย ผมจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ ผมอยากให้มันเปลี่ยนแปลงจริงๆผมจะทำต่อไปขอบคุณบางสะพานมากขอบคุณคนไทยมาก
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยนะครับที่วันนี้มาร่วมทำข่าวและก็ตลอดทั้งสิบวันที่ได้ร่วมกระจายข่าวทำให้คนไทยทั้งประเทศได้ทราบถึงสิ่งนี้นะครับแล้วก็ร่วมบริจาคเงินกันมาอย่างจำนวนมหาศาลนะครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญเหล่าบรรดาศิลปินในวันนี้ที่ได้ร่วมวิ่งกันมาด้วยนะครับให้ท่านผู้ว่าได้แจกของที่ระลึกเป็นกำลังใจกับพวกเขาที่มาร่วมสนับสนุนพี่ตูนตลอดทั้งวันนี้นะครับขอเรียนเชิญพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะครับเรียนเชิญครับ หลายคนไม่ทราบว่าพี่แท่งมาด้วยนะครับ วิ่ง วิ่งตลอดทางนะครับ เชิญครับ ตะคริวกินพี่แท่งบอกตะคริวกินโอเคครับ เชิญผู้ว่ามอบนะครับ ถึงแม้ว่าอายุของพี่แท่งดูเหมือนจะไม่เหมาะกับการวิ่งแล้วนะครับ แต่แกก็ดันด้นจนจบได้ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาเกือบจะต้องผ่าตัดหัวเข่านะครับเพราะว่ามีแผลอักเสบที่หัวเข่า ตอนนี้การเตะฟุตบอลของแกก็ ก็เบาเบาลงนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญน้องแจ็คแฟนฉันครับ ผู้ชายคนนี้สุดยอดอีกหนึ่งคนนะครับอ่ะมาด้วยเท้าเปล่าเลยล่ะครับพี่แจ็คครับ จากหนึ่งร้อยสามสิบโลเหลือแปดสิบโลลดไปถึงห้าสิบโลนะครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมวิ่งมาได้โดยตลอดนะครับ อ้ออีกหนึ่งคนครับ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญเป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนมาตลอดทั้งสิบวันนะครับช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับขอเสียงดังๆให้กับคุณก้อยรัชวินครับอยู่ไหนครับคุณก้อยรัชวินอยู่ไหนครับ ขอเชิญคุณก้อยรัชวินนะครับขึ้นมารับของที่ระลึกนะครับ จากท่านผู้ว่าด้วยนะครับ สุดยอดนะครับ นี่แหละครับเป็นการส่งเสริม ให้ทำดี เมื่ออีกคนหนึ่งเห็นอีกคนทำดีอีกคนหนึ่งต้องส่งเสริมกันนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเป็นคนบางสะพานแท้ๆแล้ววันนี้ร่วมวิ่งจะพยายามให้ได้สี่สิบกิโลเมตรนะครับบอกตั้งแต่กิโลเมตรแรกแต่เป็นตะคริวทุกสิบโลเลยนะครับเป็นตะคริวทุกสิบโลคุณวุฒินะครับมือเบสของวง พาราต้านะครับมือเบสวงพาราต้านะครับเป็นคนบางสะพานนะครับ คนบางสะพานแท้ๆเลยนะครับ และในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญพี่พลพี่ยักษ์พี่แฮกวงแคลชนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับพี่พลมีลูกแล้วนะครับ มีลูกแล้ว มาร่วมวิ่งด้วยนะครับในวันนี้ และที่สำคัญที่สุดอีกหนึ่งท่านนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับ ตลอดระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตรที่พี่ตูนวิ่งนะครับเขาไม่ได้วิ่งเพียงลำพังครับเขามีผู้ชายคนนี้คอยวิ่งอยู่เคียงข้างตลอดเวลานะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ป๊อกนะครับ สุดยอดนะครับผู้ชายคนนี้ที่จูงมือเข้าเส้นชัยกับพี่ตูนทุกๆเส้นชัยจนถึงเส้นชัยสุดท้ายนะครับ สุดยอดจริงๆครับ เข้าไปดูเพจของพี่ป๊อกได้นะครับพี่ป๊อกอะไรดูหญิงนะครับ
สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า เค Club เราจะไปมาราธอนด้วยกัน หรือคีย์ใน Facebook วิ่งกับป๊อกจ๊อกดูหญิง
วิ่งกับป๊อกจ๊อบดูหญิงนะครับนี่เป็นหนึ่งคนที่สนับสนุนให้คนไทยหลายคนได้กลายเป็นนักวิ่งแล้วก็วิ่งมาราธอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับคุณหมอที่ดูแลเรื่องของเวชศาสตร์ฟื้นฟูให้กับพี่ตูนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มาวิ่งถึงสี่รอบด้วยกันแล้ววันนี้ก็วิ่งเข้าเส้นชัยด้วยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณหมอสุดสวยของเรานะครับหมอเมย์ครับหมอเมย์ อีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นหัวหน้าทีมในการที่ร่วมช่วยกับคุณหมอท่านอื่นๆในการกายภาพพี่ตูนมาโดยตลอดนะครับ ขอเชิญคุณหมอเมย์นะครับ ต้นกล้าครับคุณแม่ฝากประกาศว่าแม่จะกลับบ้านแล้วนะครับ ต้นกล้าน่ารักมากคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่วิ่งร่วมกับพี่ตูนมาตลอด สิบเอ็ด กิโลสุดท้ายไม่น่าเชื่อว่าเป็นเด็กป สาม นะครับ ถ่ายถ่ายรูปกับกับพี่ตูนหน่อยก็แล้วกันครับ คุณแม่จะกลับบ้านแล้ว สุดยอดมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าเด็กตัวเล็กๆแค่นี้ก็เห็นว่าเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์เป็นสิ่งสำคัญมาจากสมุทรปราการนะครับมาจากสมุทรปราการนะครับขอเสียงปรบมือให้กับต้นกล้าด้วยนะครับสุดยอดมากครับเขาวิ่งมา มาเป็นระยะทางร่วม สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับแล้ววิ่งคู่พี่ตูนมาโดยตลอดนะครับสุดยอดมากครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ พี่ตูนถามตลอดทางว่าเหนื่อยไหม น้องต้นกล้าตอบตลอดครับว่าไม่ต้องห่วงครับผมเป็นนักกีฬาครับ นั่นคือสิ่งที่ต้นกล้าตอบตลอดเวลานะครับ สุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับ โอเคครับในลำดับต่อไปนะครับคุณหมอเมย์มาแล้วนะครับเรียนเชิญคุณหมอเมย์ด้วยนะครับ